หลายคนอาจเคยเห็นบ้านหลังนี้มาแล้วแหละจากหลายช่องนะคะ แต่วันนี้มุกจะมารีมิกซ์ใหม่ไม่ใช่ปรับโฉมใหม่นะคะ แต่จะขอขยายมุมมองเพิ่มรายละเอียดให้ทุกคนเข้าใจคอนเซปต์ของบ้านนี้ชัดขึ้นค่ะ เวลาเราเลือกบ้านก็ชอบบ้านที่สวย แต่ว่าไม่ได้แก้ปัญหาที่เราเจอในชีวิตประจำวันจริงๆนะคะ วันหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องมานั่งซ่อมแล้วซ่อมอีกนะคะ สุดท้ายอ่ะเหมือนเราอยู่ในบ้านที่มันกินเงินเราไปเรื่อยๆนะคะคำถามคือแล้วไอ้บ้านหลังเนี้ยมันต่างจากบ้านทั่วไปยังไงตามมาเลยค่ะ ที่มุกเลือกรีวิวบ้านหลังนี้นะคะ เพราะว่าเห็นดีไซน์ที่มันแปลกตาไม่ค่อยเห็นในบ้านทั่วไปค่ะ มันเลยน่าสนใจนะคะ อยากให้มุกลองเข้ามาชมมาสัมผัสด้วยตัวเองค่ะ เช็คมาแล้วว่ายังว่างด้วยเลยรีบมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มุกพาคุณผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่โครงการกุลพันธ์วิวห้า ตำบลแม่เหียะ อำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะทำเลนี้นะคะ เป็นทำเลที่ใช้ชีวิตสะดวกนะคะ เข้าออกง่ายเนาะ ตอบโจทย์ความเป็นเมืองเชียงใหม่กับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตได้ดีเลยทีเดียวค่ะ จากตัวบ้านของเรานะคะ สามารถไปยังโรบินสันเซ็นทรัลแอร์พอร์ตหรือสนามบินเชียงใหม่เพียง สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะคะ อยากเข้าเมืองเนี่ยระยะเวลาก็พอๆกันค่ะ ส่วนใครที่ชอบช้อปปิ้งนะคะ บางทีเลิกงานเนาะ อยากแวะอาบิ๊กซีแมคโครโลตัสซื้อของเข้าบ้านก่อนนะคะ ระยะห่างจากบ้านของเราตรงนี้ก็ไปถึงห้างพวกนี้นะคะ เพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ บริเวณรอบๆก็มีทั้งโรงเรียนไทยแล้วก็อินเตอร์นะคะ อย่างเช่นโรงเรียนสารสาสน์วิเทศลานาเพียง ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ ในโครงการนี้นะคะ ก็มีระบบรักษาความปลอดภัยถึง สาม จุดเลยนะคะ แล้วบ้านของเราเนี่ยก็ใกล้กับคลับเฮาส์สามารถเดินไปใช้บริการได้อย่างง่ายดายแป๊บเดียวก็ถึงเลยค่ะ อย่างหลังนี้นะคะ ผ่านการปรับแบบมาแล้วทั้งวัสดุโครงสร้างในเนื้อที่ที่เขามีอยู่นะคะ สิ่งที่น่าสนใจคือหลังนี้เขา refresh ใหม่ทั้งหลัง ปัญหาเดิมที่มันเคยเจอกับบ้านหลังนี้เขาแก้มาแล้วทุกจุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบน้ำระบบไฟนะคะ หรือแม้กระทั่งงานโครงสร้าง พวกงานดีไซน์ฟังก์ชันต่างๆภายในเนี่ยหรือรายละเอียดเล็กๆนะคะ มันเลยกลายเป็นบ้าน ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ ที่มีพื้นที่ใช้สอยถึง สี่ร้อย ตารางเมตร บนที่ดิน เจ็ดสิบหก ตารางวา ราคา สิบสองล้านเก้าแสนบาท พร้อมอยู่ได้เลยค่ะ และที่สำคัญเนี่ยดีไซน์เนี่ยจะไม่เหมือนบ้าน standard ทั่วไปนะคะ จะมีการแบ่งโซนนิ่งให้มีทั้งพื้นที่พักผ่อนหลัก แล้วก็มุมส่วนตัวเฉพาะของแต่ละห้องค่ะ มันเลยเป็นเหตุผลหลักเลยที่ทำไมบ้านหลังเนี้ยถึงถูกออกแบบมาให้เราใช้ได้จริง อยู่ง่ายและสบายขึ้นด้วยค่ะ มุกขอเริ่มที่บริเวณหน้าบ้านกันก่อนเลยนะคะ ถนนหน้าโครงการเนี่ยกว้างประมาณ สิบเอ็ด เมตรเนาะ ถัดเข้ามาตรงพื้นที่จอดนะคะ ปูคอนกรีตมาให้แล้วสวยๆเลย บ้านไหนเนี่ยที่มีปัญหา บ้านก็ใหญ่ที่จอดก็ไม่พอขนของเข้าบ้านร้อนเปียกฝนอีก ไม่ใช่กับหลังนี้ค่ะ อย่างที่มุกบอกคือทุกจุดที่เขาทำมานะคะ แก้ปัญหามาให้เราแล้วทุกจุด อย่างบริเวณโซนโรงจอดรถตรงนี้เนาะจะเห็นว่ามีขนาดความกว้างที่สามารถจอดยาวได้ สามถึงสี่ คันเลยนะคะ นอกจากจะจอดได้เยอะแล้วเนี่ย ยังได้ความเป็นส่วนตัวด้วย เพราะว่าเขาจะมีผนังเนี่ยกั้นระหว่างที่จอดรถกับพื้นที่ด้านใน ไม่รบกวนบรรยากาศกัน อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากนะคะ คือหลังเนี่ยเขารู้ว่าช่วงไหนควรปิดเขาก็ปิดให้หมดเลย อย่างหลังคาตรงนี้ค่ะ คลุมหมดเลย แผ่ยาวไปจนถึงทางเข้าตัวบ้านหลัก จุดนี้นะคะ จะแก้ในเรื่องปัญหาเวลาเราขนของเข้าบ้าน ฝนตกแดดออกแดดแรงไม่ต้องกางร่มให้มันเกะกะ ส่วนช่วงไหนที่ควรเปิดเขาก็ทำได้ดีค่ะ ในส่วนของกำแพงด้านหลังนะคะ จริงๆเขาจะทำเป็นปิดทึบไปเลยทั้งหมดก็ได้ แต่เขาทำเป็นช่องแสงนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมแนวยาวแบบนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าจะทำให้โรงรถเนี่ยไม่อับไม่ร้อนนะคะ จะสังเกตว่าทางเข้าบ้านจะมีสองฝั่งซ้ายขวา ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีขนาดความกว้างซึ่งเป็นทางหลักนะคะ สามารถเชื่อมเข้าไปด้านใน อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะใกล้กับห้องน้ำ เคยเป็นไหมเวลาเราเข้าบ้านมาอยากที่จะใช้ห้องน้ำเหลือเกิน อยากทำธุระก่อนแต่ไม่อยากเข้าไปข้างใน จุดนี้จะสะดวกมากกว่าค่ะแล้วก็ในส่วนไฟตรงข้างบนที่ติดตามหน้าบ้านเอ่ยตามผนังฝ้าด้านบนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเวลาเราเปิดในช่วงค่ำหรือกลางคืนอ่ะ มันทำให้บ้านดูแพงขึ้นไปเลยค่ะ เดี๋ยวมุกจะพาถัดเข้าไปดูข้างในบ้านกันแล้วค่ะ ถัดเข้ามาบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่กึ่ง outdoor กับสระน้ำใช้สำหรับทำกิจกรรมครอบครัวหรือปาร์ตี้แบบนี้ได้นะคะ ฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีชุดโต๊ะวางไว้ เราสามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นอ่านหนังสือหรือว่ารับแขกได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสระน้ำทรง L shape เนาะ มีรางน้ำด้านข้างมาให้นะคะ ซึ่งฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะกั้นด้วยกำแพงโรงจอดรถ และอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะถูกชิดไว้กับโซนห้องนั่งเล่นด้านใน ออกมาเนี่ยเป็นพูลปาร์ตี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของกระเบื้องสระว่ายน้ำนะคะ บางบ้านเนี่ยอาจจะใช้เป็นกระเบื้องทั่วไป แต่ developer เนี่ยเขามองว่ามันไม่ได้มาตรฐานนะคะ ก็เลยใช้เป็นคอตโต้แบบกระเบื้องสระว่ายน้ำทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีห้องน้ำข้างๆ เราสามารถใช้ด้านนอกเวลามีกิจกรรมปาร์ตี้หรือว่าสำหรับทำธุระด่วนได้ ในโซนแรกตรงนี้เขาก็จะมีเป็น rain shower สำหรับล้างตัวอาบน้ำได้นะคะ พอถัดเข้ามาข้างในก็จะมีห้องน้ำที่สามารถพร้อมใช้ได้เลยค่ะ มุกขอขยับมาอีกฝั่งก่อนจะเข้าไปในตัวบ้านเนาะ จะเห็นว่าบริเวณนี้นะคะ เขาจะมีสองจุดที่มุกลืมบอกไปค่ะ ฝั่งนึงเนี่ยเขาจะมีห้องเล็กๆนะคะ เราสามารถปรับเป็นห้องเก็บของ หรือว่าทำเป็นพวกเก็บอุปกรณ์ได้นะคะ ส่วนอีกฝั่งนึงนะคะ เขาจะมีขนาดห้องที่กว้างเลย ขอเรียกว่าเป็นห้องสารพัดประโยชน์นะคะ เพราะว่าเขามีความยืดหยุ่น สามารถปรับเป็นห้องนอนที่ห้าได้เลยเนาะ ออกกำลังกายก็เหมาะนะคะ ติดสระเห็นวิวแบบนี้ หรือทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ เข้าบ้านมาปุ๊บเข้าห้องนี้ได้เลย ทำเป็นห้องแม่บ้านก็ได้ ถ้าบ้านไหนที่มีลูกเรียนดนตรีแบบนี้ก็ work เลยค่ะ เพราะว่าภายในห้องเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำในตัวให้ด้วย มีขนาดที่กว้างใหญ่ แถมเปิดออกไปก็จะเป็นโซนซักล้าง เข้าบ้านได้อีกทางหนึ่งได้ด้วยค่ะ และตอนนี้มุกก็เข้ามาอยู่ในบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้ามาแล้วเนี่ยสัมผัสแรกรู้สึกสบายใจค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ด้วย mood โทนสีแล้วก็บรรยากาศต่างๆนานาภายในบ้านเนี่ยพวกงานเฟอร์ built-in นะคะ เขาจะเป็นแบบ soft close ทั้งหลังเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีความสวยงามกันรอยขีดข่วนนะคะ บ้านของเราเนี่ยจะสวยงามอยู่เสมอเลยนะคะ เรามาดูความน่าสนใจของผังชั้นหนึ่งกันก่อน เวลาเราเข้ามาจากในบ้านเนาะ ถ้าเราหันหน้าฝั่งสระว่ายน้ำตรงนี้นะคะ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นโซนของกิจกรรม ไล่มาตั้งแต่โซนนั่งเล่น โซนทานข้าวไปจนถึงโซนครัวนะคะ ถัดมาบริเวณตรงโถงตรงกลางตรงนี้เนาะ แล้วก็ฝั่งด้านหน้านี้นะคะ ก็จะมีห้องเก็บของ แล้วก็บันไดขึ้นชั้นสองเนี่ยอยู่คู่กัน แล้วก็ถัดมาฝั่งขวามือนะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องทางเดินที่เชื่อมไปยังห้องต่างๆนะคะ ทีนี้เรามาดูโซนแรกกันก่อนคือโซนนั่งเล่นค่ะ ปัญหาที่บ้านทั่วไปจะเจอก็ห้องนั่งเล่นทึบบ้างอับบ้างไม่เชื่อมกับธรรมชาติบ้าง สิ่งที่บ้านหลังนี้เขาแก้ก็คือเขาก็ทำเป็นประตูบานเลื่อนบานใหญ่ สามารถเลื่อนสไลด์สองฝั่งซ้ายขวาแบบนี้นะคะ นี่ พอออกมานะคะก็จะเป็นพูลปาร์ตี้ที่เชื่อมกับสระว่ายน้ำได้เลย ในส่วนนี้ก็ติดม่านมาให้สองชั้นเรียบร้อยสวยงามใช้งานได้เต็มที่เลยค่ะ ได้ทั้งแสงลมแล้วก็วิวผ่อนคลายอยากทำงานกับลูกหรือพักผ่อนเนี่ยก็ไม่ต้องไปหามุมอื่น เป็น multifunction เช้าออกกำลังกาย บ่ายทำงานริมสระ เย็นปาร์ตี้กับครอบครัว โซนนั่งเล่นก็มีโซฟาทรง L shape เชื่อมสายตาและความรู้สึกกับบรรยากาศสระน้ำ พอถัดมาอีกฝั่งโห มุมนี้คือดึงสายตามุกไปเลยนะคะ มีทีวีจอใหญ่เต็มผนังแต่ไม่รกนะคะ ทำให้ห้องดู clean ไม่เกะกะชั้นโชว์พร้อมไฟซ่อนเนี่ยใช้เป็นที่โชว์ของสะสมเล็กหรือของแต่งที่บอกตัวตนเจ้าของได้ โทนสีก็คุมด้วยโทนขาวเทาอ่อนเสริมด้วยไฟ warm นะคะการดีไซน์ก็เป็นแบบลอยตัวทำให้พื้นที่ไม่ทึบไม่รู้สึกหนักค่ะ ซึ่งบ้านทั่วไปเนี่ยถ้าเราวางทีวีไว้บนตู้นะคะ หรือผนังเรียบๆเนี่ยมันจะทำให้บ้านเนี่ยรกง่ายนะคะ เพราะว่ามันก็จะมีพวกสายไฟพวกของเนี่ยวางเต็มไปหมดนะคะ แต่ว่าจุดนี้นะคะเขาแก้ด้วยการที่ ซ่อนทุกอย่างไว้ใน built-in นะคะ แล้วก็ปล่อยให้ทีวีแล้วก็ชั้นโชว์เนี่ยทำหน้าที่เป็นฟังก์ชันแล้วก็ดีไซน์จบในพื้นที่เดียวค่ะ เดินถัดมาใกล้ๆกันอีกฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นโซนทานข้าวและสำหรับครอบครัวหรือรับแขกได้ ซึ่งจุดนี้นะคะเขาก็จะตกแต่งด้วยเป็นโทนสีขาวนวลๆมีแต่งสีทองบ้างเล็กน้อยทำให้มุมนี้มันดูมีความแกรมนะคะ ชุดรับประทานอาหารจานชามก็ครบไปเลยนะคะ จัดเต็มเลย แปด ที่นั่ง จุดที่มุกชอบมากๆคือเก้าอี้นั่งสบายมากทุกคนค่ะ มันเป็นเก้าอี้ที่รองรับการนั่งนานๆได้บางทีเราอยากจะเสวนา enjoy กับมุมนี้กับครอบครัวหรือว่าแขกที่มาเยี่ยมนะคะ คุยงานคุยประชุมได้เลยมุมนี้นะคะ เก้าอี้เนี่ยเขามีความหนานุ่มนั่งสบายรองรับการนั่งนานได้ ด้านข้างนี้เขาก็จะมีหน้าต่างนะคะ เชื่อมกับธรรมชาติได้ทั้งสองฝั่งเลย เป็นมุมทานข้าวที่ใกล้กันนะคะ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัด คือบ้านเนี้ยเขาดีไซน์การออกแบบมาให้เราใช้พื้นที่ตรงนี้กับครอบครัว ออกแบบมาแล้วว่ามุมนี้ฉันอยากให้ทุกคนเนี่ยอยู่ใกล้กันเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ บางคนเนี่ยจะชอบที่เออบ้านแบบมีขนาดพื้นที่กว้างๆจะได้ดูกว้างขวางใช้งานได้สะดวก ถ้าอยากได้ความเป็นส่วนตัวสำหรับบ้านนี้เราก็ทำเป็นห้องที่แยกไปใช้จะดีกว่านะคะ ถัดมาในส่วนของครัวกันบ้างค่ะ หลังนี้เขาจัดเต็มให้ทั้งครัวฝรั่งแล้วก็ครัวไทยเลยนะคะ มีครัวฝรั่งสำหรับทำอาหารเบาๆ จัดเตรียมเล็กๆ เป็น mini pantry ได้ ครัวไทยเนี่ยก็สำหรับทำอาหารจัดหนักได้เลยนะคะ ครบรูปแบบ ซึ่งจุดเด่นของครัวบ้านนี้นะคะ ในส่วนครัวฝรั่งจะเป็นแบบ Open Kitchen ค่ะ ครบทั้ง island กลางห้องและทุกอย่างที่ครัวฝรั่งต้องมี เสริมพิเศษมาคือมีตู้แช่ไวน์ เตาไฟฟ้า และตู้เย็นไซส์ใหญ่เลยค่ะ เป็นครัวฝรั่งที่ครบเครื่อง Built-in Soft Close ทั้งหมด ใช้งานง่ายดูพรีเมียมด้วยค่ะ ในส่วนของฝั่งครัวไทยก็กั้นประตูบานเลื่อนกระจกนะคะ ใช้งานต่อเนื่องแต่ไม่รบกวนกันค่ะ แถมมีเครื่องล้างจานและก็ช่องเก็บถังแก๊สที่ซ่อนไว้อย่างสวยงาม เรียกว่าพร้อมใช้จริงๆค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปโซนถัดไปนะคะ และตรงนี้ค่ะก็คือโถงกลางของบ้าน ซึ่งความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ค่ะ คือการที่เขามีcorridor เฉพาะแบบนี้นะคะทำให้บ้านเนี่ยมันดูมีโครงสร้างที่ชัดเจนนะคะ ดูแล้วไม่เกะกะนะคะ มันดูเป็นการที่จัดโซนนิ่งได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ และก็ยังแก้ปัญหาที่หลายบ้านเจอด้วยนะคะ เวลาฟังก์ชันทุกอย่างเนี่ยมันกองรวมกันจนแน่นไปหมด แต่หลังนี้เนี่ยเขาแบ่งโซนนิ่งไว้อย่างฉลาดแล้วก็ชัดเจนทำให้บ้านเนี่ยดูเป็นสัดส่วนมากขึ้นค่ะ ซึ่งมุกจะพามาดูโซนแรกกันก่อนนะคะ ถัดเข้ามาเนี่ยฝั่งซ้ายของคุณผู้ชมนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนชั้นล่างค่ะ จุดเด่นห้องนี้คือเปิดเชื่อมต่อไปริมสระได้สะดวก เหมาะกับผู้สูงอายุหรือแขกที่มาเยี่ยม ส่วนฝั่งขวาเนี่ยคือห้องน้ำกลาง ตัวนี้เนี่ยเป็นห้องน้ำชั้นล่างที่กว้างขวางมากๆนะคะ ตรงนี้เป็นเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาจะแบ่งแยกเป็นสองฝั่งซึ่งดีมากๆเนี่ย ฝั่งนึงนะคะเป็นโซน สำหรับอาบน้ำซึ่งมีกระจกเนี่ยกั้นไว้ให้แล้ว อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นโซนแห้งเนาะเราสามารถใช้กิจกรรมตรงนี้ได้ แล้วเขาเนี่ยติดกระจกบานใหญ่เต็มบานมาให้เลยนะคะ สวยงามมาก มีไฟซ่อนให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสุข สุขภัณฑ์ของ American Standard นะคะ ภายในเนี่ยแต่งเป็น mood tone แบบสีเทานะคะ มีความเงาแบบมีความ luxury มากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมี rain shower ให้มีชั้นวางต่างๆ และสุดทางเดินก็เชื่อมไปสู่ลานซักล้างด้านหลังหรือพื้นที่ laundry นะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณชั้นสองกันแล้วนะคะ พอขึ้นมาชั้นสองนะคะ โถงบันไดเนี่ยเขาก็ใช้เป็นกระเบื้อง เอส พี ซี ลายไม้แบบ ห้าจุดห้า มิลแบบ clip lock ค่ะ ระบบ clip lock เนี่ยติดตั้งง่าย ซ่อมเปลี่ยนแผ่นได้ ความหนา ห้าจุดห้า มิลเนี่ยเดินแล้วนุ่มกว่ากระเบื้อง เสียงเบาไม่ก้องค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมี chandelier มาให้ขนาดใหญ่สวยงามเป็นทรงโค้งวนแบบนี้เลย ตรงนี้ก็จะมีกระจกบานใหญ่เป็นที่รับช่องแสงนะคะช่วยให้แสงเข้ามาในบ้าน เวลาเราไม่เปิดไฟเนี่ยบ้านก็สว่าง มาดูผังชั้นสองกันดีกว่า เวลาเราเดินขึ้นจากโถงบันไดเนี่ยหันหน้า มุกหันหน้ามาทางนี้เนาะ ฝั่งซ้ายของมุกเนี่ยสองห้องจะเป็นห้องนอนรองแล้วก็ห้องนอนเล็กสำหรับลูกนะคะ ถัดมาใกล้ๆก็จะเป็นห้องน้ำกลางชั้นสอง ส่วนอีกฝั่งก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ห้อง master นะคะ ที่กินพื้นที่ได้ไปฝั่งหนึ่งเลย เดี๋ยวมุกจะพามาดูห้องนี้กันก่อนค่ะ จุดเด่นของห้องนี้เนี่ยเขาจะมีดีไซน์ที่มันไม่ค่อยเหมือนห้องนอนทั่วไปอะค่ะ เขาจะมีการตกแต่งที่ครบฟังก์ชันต่างๆเนี่ยไม่แพ้ห้องนอนใหญ่เลยนะคะ มีเตียงขนาดใหญ่ ด้านซ้ายก็มีตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งให้ด้วย ชิดกับโต๊ะเครื่องแป้งมาเป็นโซนนี้นะคะ เขาก็จะมีทีวีจอใหญ่ built-in เข้ารูปสวยงามเหมือนกับชั้นล่างเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีชั้นโชว์วางของได้ มีไฟตกแต่งสวยงาม พอเดินถัดมาจากโซนเตียงนอนค่ะ มุมนี้มุกขอนำเสนอมากๆ เป็นหัวใจของห้องนี้เลยนะคะ ซึ่งเดิมอ่ะในส่วนเนี้ยเขาไม่ได้มีให้ มีแค่ตรงห้องนอนตรงนี้นะคะ แต่ทาง developer เจ้าเนี้ยเขาก็ต่อเติมแยกออกมาให้เราสามารถใช้พื้นที่ตรงเนี้ยได้จริง บางคนก็จะคิดว่า เฮ้ย ห้องแบบใหญ่กว้างขนาดนี้ทำไมไม่ทำเป็นห้องน้ำในตัว จริงๆอ่ะมันเป็นการออกแบบโดยเฉพาะ เพราะว่าชั้นสองนะคะ เขาจะออกแบบให้ห้องนอนใหญ่เท่านั้นที่จะได้ห้องน้ำในตัว ส่วนอีกสองห้องนอนที่อยู่ใกล้ๆกันก็จะใช้ห้องน้ำร่วมกันที่อยู่ใกล้กันได้ แต่คีย์หลักเขาคืออะไรคะ เขาอยากให้เรามีพื้นที่เฉพาะในแต่ละมุมของห้อง ซึ่งตรงนี้เราสามารถปรับเป็นได้หลากหลายเลยสำหรับคนชอบทำงานเนี่ยมุกว่าก็เหมาะนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็ได้เทควิวสระว่ายน้ำด้วยเป็นส่วนต่อเติมออกมาที่มันใช้ได้จริงไม่ได้เปลืองเปล่าๆ สามารถรังสรรค์ได้หลากหลายให้มันเกิดประโยชน์จากแค่มุมมุมเดียวที่เขาทำขึ้นมาให้เราค่ะ พอถัดมาค่ะเป็นห้องนอนเล็ก ห้องนี้เนี่ยตกแต่งได้น่ารักนะคะ เหมาะกับเบบีตัวน้อยหรือลูกคนเล็กค่ะ ดีไซน์เนี่ยเป็นห้องที่ใช้พื้นที่คุ้มค่ะ ใช้เฟอร์นิเจอร์ soft close นะคะ และการซ่อนพื้นที่เก็บของ ห้องเนี่ยดูเรียบร้อยใช้งานจริงได้โดยไม่รกค่ะ พอเปิดประตูเข้ามาที่ห้องนอนใหญ่ของเรานะคะ สิ่งแรกที่เจอคือ walk-in closet ก่อนเลยค่ะ จุดเด่นของห้องนอนนี้นะคะ มุกชอบที่เขาแยกเป็นสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งเราเปิดเข้ามาเนี่ยเป็น walk-in closet ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มุกยืนอยู่ ส่วนอีกฝั่งนึงจะเป็นส่วนของการพักผ่อนที่จะรวมทั้งเตียงนอน มุมพักผ่อนไว้ในพื้นที่เดียวกันนะคะ ซึ่ง walk-in closet นี้เขาก็ให้มาครบเลยค่ะ แบ่งเป็นสัดส่วน มันดีมากๆ อย่างเช่นเวลาเราเข้าห้องมาเนี่ย เราต้องการเปลี่ยนเสื้อผ้าเก็บของอะไรพวกนี้หรือเข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไปโซนพักผ่อนนะคะ ซึ่งในโซนของตู้เสื้อผ้าเขาก็มีช่องเก็บของตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ให้มาสองบาน มีข้างบนเป็นช่องเก็บกระเป๋าแบบมีไฟให้ด้วยนะคะ แถมช่องตรงกลางตรงนี้นะคะ เขาก็จะเป็นเก็บพวกจิวเวลรี่นะคะ หรือพวกของเครื่องประดับแบบนี้ได้ และผนังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เขาก็จะมีกระจกเต็มบานแบบนี้ให้เลย เป็นทรงโค้งสวยงาม ที่มีไฟซ่อนด้านหลังนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเช็คความเรียบร้อยก่อนออกจากห้องหรือว่าเข้าห้องมาอยากแบบ สวยหรือยังอะไรแบบนี้ได้เลยนะคะ ซึ่งฝั่งข้างๆก็จะเป็นห้องน้ำในตัวค่ะ เอ๊ะ แต่ก่อนจะเข้าไปขออีกนิดนึง ตรงนี้เนี่ยเขาจะทำเป็นชั้นสำหรับวางของหรือเราวางกระเป๋าโชว์แบบนี้ได้ เห็นไหมคะ ตามจุดต่างๆของแต่ละห้องเนี่ย เขาจะไม่เว้นพื้นที่ผนังให้มันเปล่าประโยชน์ ทุกมุมตรงไหนที่มันใส่ได้เขาใส่ ส่วนไหนที่ควรปล่อยโล่งเขาก็ปล่อย ทำให้การตกแต่งเนี่ยมันดูไม่แน่นไม่ทึบจนเกินไปนะคะ แล้วก็ถัดมาข้างในค่ะ นี่ ถัดเข้ามาในส่วนนี้ก็เป็นห้องน้ำของห้องนอนใหญ่นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็มีตกแต่งให้ครบเลยทั้งอ่างอาบน้ำนะคะ อ่างล้างหน้าแบบ his and her ช่องต่างๆในห้องนี้แม้กระทั่งลายดีเทลเล็กๆน้อยๆนะคะ เขาออกแบบมาให้สำหรับการที่เราอยู่จริง เป็นแค่ผนังไม่พอยังวางของได้ด้วยนะคะ แล้วพอเดินถัดมานะคะ จาก walk-in closet ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่พักผ่อนแล้วค่ะ ห้องนี้มีเตียงขนาดไซส์ใหญ่เป็น king size เลยนะคะ จุดเด่นของมุมนี้เนี่ยมันได้ความโปร่งสบายนะคะ จะสังเกตว่าด้านข้างสองฝั่งนี้นะคะ เขาจะทำเป็น built-in แบบลอยตัวนะคะ สามารถวางของพวกเครื่องหอมโคมไฟหรือของเล็กๆได้ พวกหัวเตียงก็จะเป็นบุผนังมาให้สีแบบมีความแกรมเป็นสีโทนเข้มนะคะ ข้างๆเนี่ยก็จะมีหน้าต่างนะคะ พอเดินถัดมาจากโซนวางเตียงเมื่อตะกี้แล้วเป็นอีกมุมนึงค่ะ อย่างที่มุกบอกคือบ้านหลังเนี้ยเขาไม่ได้เพียงแต่ทำมาให้สวย แต่ทุกมุมเขาคิดมาแล้วค่ะ ในห้องนอนแต่ละห้องเนี่ยเขาจะมีพื้นที่เฉพาะของเขา ซึ่งห้องนี้ก็เหมือนกันค่ะ เขาจะมีการตกแต่งที่คล้ายกัน แต่พิเศษของห้องนี้คือเขามีระเบียงส่วนตัวเพิ่มมาให้ด้วยนะคะ เป็นระเบียงที่ไม่ได้กว้างขวางมากนะคะ เราสามารถเปิดออกไปแบบนี้เพื่อ take view สระน้ำแล้วก็ชมวิวจิบกาแฟยามเช้าได้เลยค่ะ ถ้าต้องการความเป็นส่วนตัวแล้วก็นี่ปิดม่านค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นม่านสองชั้นทั้งทึบแล้วก็โปร่งให้ด้วย ส่วนถัดมาอีกฝั่งตรงนี้ก็จะมีเป็นทีวีแล้วก็ชั้นวางของแบบลอยตัวให้นะคะ ทำให้ห้องเนี่ยไม่ทึบจนเกินไป ชอบตรงผนังเห็นไหมคะ เขาจะมีการตกแต่งด้วยภาพวาด มีความน่ารักในแต่ละมุม มีไฟต่างๆ ห้องนี้เป็นแอร์สี่ทิศทางให้ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้มุกก็พาคุณผู้ชมมาชมบ้านหลังนี้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวมุกว่าหลังเนี้ยมุกมาหลายรอบแล้วนะ คือ ตอนแรกอะมาสัมผัสบรรยากาศก่อนมาดูว่าเป็นยังไงเนาะ แล้วก็กลับไปคิดว่าเออ มันมีตรงไหนที่มันน่าสนใจไหม จริงๆอะหลายจุดเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นแม้กระทั่งตั้งแต่ดีไซน์ข้างนอกและมันมีความคุมโทนนะคะ มันอยู่อาศัยแล้วมันเหมาะกับเขตร้อนแบบเชียงใหม่นะคะ หลายๆอย่างมันออกแบบมาให้มันส่งกัน ถัดเข้ามาจากโรงจอดรถเนี่ย ตรงนี้เราสามารถจอดยาวเรียงกันได้เลยสี่คัน ซึ่งไม่ไม่ค่อยเห็นนะคะ อันนี้ในบ้านทั่วไปเนาะ อย่างมากก็ได้เป็น สองสาม คัน โรงจอดรถเขาก็คลุมแบบสวยงามให้หมดเลยนะคะ ดีไซน์ที่มันดูเหมือนจะเป็น modern ความเรียบตรงของเขา แต่ก็จะซ่อน layer ภายในให้มันใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็ถัดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ บริเวณพักผ่อนก็จะเป็นโซน outdoor แต่ยังไม่เข้าตัวบ้านหลัก ตรงนี้มุกชอบมากๆ คือ คือว้าวตรงสระว่ายน้ำอะค่ะ คือทั่วไปอะบ้านทั่วไปนะคะ เขาจะทำเป็นสระว่ายน้ำด้านหลัง เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวบ้างแหละ แล้วก็ส่วนมากสระน้ำก็จะเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมซึ่งบ้านหลังนี้เขาทำเป็นทรง L shape เข้ากับรูปผนัง ไม่ทำให้พื้นที่อะใช้งานเปล่าประโยชน์ สังเกตว่าทุกพื้นที่ในบ้านหลังเนี้ยเขาใช้ได้ประโยชน์เต็มจริงได้เลยค่ะ แต่ถ้าเขาทำเป็น built-in จัดเต็มไปเลยอ่ะมันจะดูแน่นเกินไปค่ะ พอถัดเข้ามาในส่วนของห้องนั่งเล่นด้านในเนี่ยเขาทำเป็นโซนเรียงกันยาวอย่างที่เห็นนะคะ แต่ว่าเปิดในช่วงของสระน้ำทำให้มันดูโปร่งไม่อึบทึบนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนกิจกรรมครอบครัวทำได้หลากหลายส่วนในส่วนของห้องเก็บของข้างบันไดอ่ะ เฮ้ยมันกว้างมากทุกคนเนี่ยคือมันยาวเข้าไปไม่พอมีโค้งแล้วก็เข้าไปอีกมันเก็บของได้เยอะ เป็นฟังก์ชันที่มากกว่าแค่ห้องเก็บของแคบๆเล็กๆที่ บางบ้านอ่ะเขาทำเป็นห้องเดียวใช่ไหมคะ อันนี้ห้องเดียวก็จริงแต่เก็บได้ยาวเยอะมาก ในส่วนของห้องนอนรองอ่ะ อันนี้มุกชอบเป็นพิเศษมากกว่าห้องนี้นะคะ เพราะส่วนตัวเนี่ยมุกชอบมุมอะไรที่มันแปลกใหม่อ่ะ คือห้องเนี้ยเรียกว่าเป็นจุดเด่นของบ้านเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นห้องที่มีดีไซน์เฉพาะที่มุกชอบมากๆเลยค่ะ จริงๆทำเลที่คนเชียงใหม่ชอบอ่ะก็คือทำเลโซนแม่เหียะแล้วก็ป่าแดด เป็นคีย์หลักรองลงมาจากตัวเมือง เพราะว่าทำเลตรงเนี้ย มันใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างอะไรต่างๆ โรงเรียนนานาชาติส่วนมากก็จะค่อนมาทางหางดงกันซะเยอะ ซึ่งทำเลตรงนี้นะคะ มันก็จะอยู่ก่อนถึงหางดง แล้วก็เข้าเมืองเนี่ยไม่เกิน สิบห้า นาที เผลอๆถ้าแบบรถไม่ติดก็ไม่ถึงด้วยซ้ำนะคะ ใครที่เล็งบ้านทำเลนี้ไว้มุกแนะนำเลยนะคะ ถ้าสนใจจะอยากชมบ้านก็สามารถติดต่อตามช่องทางที่มุกขึ้นไว้นะคะ ก็มีมุกแล้วก็ทีมงานของ Chiangmai Real Estate มุกหวังว่าจะได้เปิดบ้านให้เจ้าของคนใหม่ในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมจอมพล กรรมการผู้จัดการและทนายความของบริษัท ซี เอส Law Firm และบริษัท Chiangmai Real Estate บริษัทของเราให้บริการทางด้านอสังหาริมทรัพย์ และการบริการทางด้านกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นการให้คำปรึกษาโดยทนายความผู้เชี่ยวชาญ และการจัดตั้งบริษัทธุรกิจในประเทศไทย รวมถึงวีซ่า Work Permit ต่างๆ รวมถึงการขอใบอนุญาตต่างๆ เกี่ยวกับการลงทุนในประเทศไทยนะครับ หากท่านใดมีกำลังหาที่ปรึกษาในด้านต่างๆ สามารถติดต่อทีมทนายความหรือบริษัทของเราได้ อย่าเกรงใจที่จะติดต่อนะครับ บริษัท ซี เอส Law Firm